คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ไซย่า พาบวก V2 กับเว็บ Easy Slot ที่ผมเล่นกันอยู่นะท่านผู้ชมครับนะเอาละวันนี้มาลุยกับสาย crypto นะ Crypto Gold นะเกมนี้ท่านผู้ชมครับนะเกมนี้มีซื้อ future นะเดี๋ยวขอปั่นเล่นกันหน่อยละกันนะท่านผู้ชมครับนะ40สักเท่าไหร่ดิ สักกี่หมุนดิ สัก20หมุนไหม100เดี๋ยวดูกันครับท่านผู้ชมครับนะดูกันมาไม้แรก ไม้ที่2ไม้ที่3 4มา5มา6มาครับท่านผู้ชมครับนะดูกันว่า10เข้าครับท่านผู้ชมโอเควายเข้าด้วยและควีนเข้าว่ะเฮ้ย10มาไหม โอเคได้140บาท โอเค ไหลต่อได้ครับท่านผู้ชมครับแจ็คแถว3สวย สวยครับและ10เอเอ้ย A 300ครับแล้ว โอ้โห อุปกรณ์ขุดทองครับต้องได้ขุดทองนะเกมนี้ เฮ้ยวายเข้าโอเค nice 280 บาทครับท่านผู้ชมควีนเข้าต่อด้วย ตืดไป ตืดไปเค โอ้แจ็คมาโอ้โหวายสวยเข้าแบบนี้สวยๆเลยครับ โอเค500 บาท nice เฮ้ย ต่อได้ โอ้ จบครับได้มา655 บาทว่ะ ซื้อแม่งเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเนื้อ1,500เริ่มกันเลยมาไม้แรก ฟรี4 free spin 10หมุนนะมาดูกัน โอ้โยไปไป เอมาโอ้โห เติร์ดไป ย่อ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  ไหลแบบนี้แล้วโอ้โหเกือบได้ขุดทอง โยกไป ย่อเหลือ4หมุน ย่อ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 โอ้ยเพลงแม่งมันว่ะเฮ้ย คูณ4ครับแล้ววายมาแบบนี้ผิดหวังเลยแถวแรกไม่เข้าไอ้ที่เอ๋ย เหลือ2หมุนครับ2หมุนเท่านั้นมาแล้ว มันมาแล้วแจ็คต่อได้10แถวแรกครับท่านผู้ชม ไปดิ โอ้ โย่261 บาทเหลือสุดท้ายครับคูณ8โอ้เรียบร้อยครับ เช็ดตะมอนซื้อ 1,500 ได้400ขออีกไม้แล้วกันย้ำไปครับท่านผู้ชมครับ <coughs> โย โยโยโย โอ้ยมาแล้วเคแถว3ครับลุ้นกันไปเอ้ยได้โทรศัพท์ครับคูณ2เฮ้ยต่อได้ครับท่านผู้ชมครับนะแล้วคูณแบบนี้ คูณ3 528ไหลต่อได้ไหมเฮ้ย ต้องมาแล้วโทรศัพท์เข้าด้วยมึงเอ้ย10แถวแรกไอ้เหี้ยเอ้ย10แถวแรกโอ้เฮ้ยมีลุ้น10แถวแรกครับท่านผู้ชมครับ10แถวแรกลงหน่อยโอ้โหสัตว์ เกือบจะได้871แล้วว่ะเหลือ9หมุนว่ะ ดูกันครับ10แถว3ครับท่านผู้ชมครับนะมีสิทธิ์ลุ้นโอ้แจ็คต่อได้ว่ะเฮ้ยมีควีนกับ10รองรับแล้วไปต่อดิแบบนี้ คูณ9ไปแล้ว โย เฮ้ย คีย์การ์ดครับคีย์การ์ด PG โอ้โหคีย์การ์ด PG ไม่เข้า มันต้องมีขุดทองมาบ้างโอ้โหสัตว์ การ์ด PG เฮ้ย ต่อได้10แถว3โอ้ nice nice ลุ้นต่อครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไม่ต่อไม่ได้ครับ321ไอ้341ต่อครับเหลือ2หมุนครับตอนนี้คูณโอ้โหสัตว์เอ้ยคูณ14แล้ว มาขอแจ็คแถว2ได้ไหม สัตว์252หมุนสุดท้ายดูกันโอ้จบเป็นที่เรียบร้อยครับกูได้กำไรมา72บาท เช็ดตะม่อน ไอจังหวะไม่ได้คือไม่ได้เลยนะ 3,000 ไปไม้นี้ ดูกันงานท่านผู้ชมครับนะมา เอามา โอเค เริ่มได้สวยครับท่านผู้ชม เฮ้ย10ต่อได้ คูณไปคูณไปคูณไปไหลไปไหลไป โอ้ต่อครับขอต่อได้ไหม โอเค เคครับเคครับ โอ้โหสัตว์ มา โทรศัพท์มีลุ้น แจ็คได้แจ็คแถว2ได้ โอ้สัตว์เอ๋ย ต่อเถอะต่อเถอะต่อเถอะคูณ7แล้วคูณ7แล้ว ควีนแถวแรก สวยครับสวยแบบนี้ อู้200ครับ เรายังเหลือ8หมุนนะท่านผู้ชมครับนะโอ้โห ถ้าแถว2การ์ดเข้านะมึงเอ๋ยลั่น ลั่น บอกเลยว่าลั่น ไปดิ4หมุนสุดท้าย สวยคูณ10ไป480แจ็คแถว2สัตว์ ไม่เข้าให้ว่ะเฮียได้มากำไรมา1,000 เดียวเอง โอเค คูณ11ครับตอนนี้ยังมีลุ้นได้ไหมลุ้นได้ไหมแถว20ครับแถว20ลุ้นได้ไหม โอ้โห พ่อเขาไม่ให้ไม่ต่อว่ะเหลือ3หมุนว่ะ3หมุนเท่านั้น2โอเค10ขุดมาแล้ว ขุดเหรียญ ควีนแถว2สวย เฮ้ย คิงต่อได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยสิทธิ์ลุ้นฮู้ฮู้ฮู้ โยโย่816ครับและแถว2ต่อได้ มา พันอู้อู้ โยไป ก็ไปดิครับผม 2,664 ว่ะ โอ้ สุดท้ายครับเฮ้ย สุดท้ายยังเข้าว่ะแล้วสุดท้ายนี้โอเคเฮียเกือบได้ขุดนะแถว3ครับเมื่อกี้ถ้าได้ขุดนะโอ้รู้เรื่องมึง โอ้ เท่าไหร่วะหน้า โอ้โห สุดท้ายแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ ซื้อไปที่900 บาทไม้สุดท้ายแล้วกันสำหรับวันนี้ โอเคมาตื้อกันต่อ โยโยโยโอเคสวยครับไม้แรกผ่านไป ต้องดูว่าเราจะได้คูณเท่าไหร่นะผมอยากได้ขุดทองมากเลยว่ะท่านผู้ชมครับนะถ้าได้ตัวขุดเหรียญมานี่คือพ่อแม่บึ้ม บึ้มเหมือนระเบิดอะตัวแตกตัวกระจายอะบอกเลย มา10แถว3อุ้ยเคต่อได้ว่ะแล้วตัวคูณเพิ่มไหลเรื่อยๆแบบนี้ เฮ้ย ไปดิอู้โทรศัพท์เข้าแจ็คได้ไหมควีนได้ไหมแถวแรก ให้มันได้แบบนี้ดิหนู โอ้ไหลเกือบได้ไหลต่อนะคูณ8นะถือว่ายังดี5หมุนว่ะท่านผู้ชมครับ5หมุนนี้มีสิทธิ์ลุ้นไหม อู้ nice 10ครับอู้แจม แจมครับไปต่อได้แล้วควีนไหลต่อ อึบไปดี ฮึบ สัตว์เอ๋ย226 บาทว่ะ โอ้ ต่อ มาควีนต่อครับท่านผู้ชมครับเราไม่รู้ว่ามีสิทธิ์ลุ้นเคได้ไหมเคไม่ต่อครับนะเมกาเวมาล่นลงมาแบบนี้ โอ้เสียดายครับหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายไหลต่อได้ไหม ไหลต่อได้ไหม แจ็ค จบเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้ได้มาเท่านี้ก็ถือว่ายังดีนะขาดทุน400โอ้ พอแล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับ Crypto Gold ถึงแม้เราจะไม่ได้ตัวขุดนะ ขอดูหน่อยดิตัวแพงไม่ตัวไหนวะ ตัวแพงนี่ตัวนี้ ตัวไอ้นี่คนงานดูแลเหมือง มึงได้มามึงได้แบบการ์ดจอเขามาแบบเป็นร้อยเครื่องอ่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมนะสำหรับ Crypto นะเพียงเท่านี้แล้วกันนะมารีวิวนะโอ้อย่างน้อย ได้คืนมานิดนึงขาดทุนหน่อยนะผมว่าพอเพียงเท่านี้แล้วกัน ฮะ อย่างน้อยก็ได้แล้ว มาครับเดี๋ยวไปลุยเกมหน้าต่อแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้พอเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน บ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้ Crypto มันแน่นอนครับเกมอย่างหนุกเลยเจอกันครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม